อันนี้เปิดไฟหรี่ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ แบบนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Studiosusu Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาติดไฟเลี้ยววิ่งได้นะครับสั่งมาจาก Shopee นะ อันนี้เป็นขนาด อ่าหกสิบเซนติเมตรนะครับซึ่งจะมาติดกับรถ Isuzu dmax นะครับ นี่เลยนะครับคันนี้เลยที่ผมจะติด ก่อนอื่นแล้วนะครับเรามาเปิดดู ของกันก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ครบหรือเปล่านะครับ ตัวเส้นสายไฟเนี่ยนะครับมันจะยาวประมาณ หกสิบเซนติเมตร แล้วก็มีสายไฟเผื่อให้เรานะครับ ประมาณนี้ อีกฝั่งหนึ่งของ ไฟมันจะมีกาว สาม เอ็ม ให้เรานะครับ ถ้าเกิดว่า ขนาดที่เราจะใช้มันยาวเกินไปเราก็ตัดได้นะครับเราตัดได้เราสามารถตัดได้นะ แล้วก็เอาหัวจุกตรงนี้ มาปิดได้นะครับ อันดับแรกนะครับเรามาเช็คไฟกันก่อนนะครับว่าไฟมันมาทุกดวงหรือเปล่านะครับ การต่อ ไฟก็จะมีสามเส้นนี้นะครับ สามเส้นเส้นสีเหลือง อ่าเส้นสีดำก่อนนะครับเส้นเส้นสีดำเนี่ย จะต่อเข้ากับ ไฟหรี่ ไฟหรี่ซึ่งไฟหรี่มันจะอยู่ตรง ในโคมไฟสูงนะครับของรุ่น Isuzu dmax แล้วก็ เส้นสีแดงต่อที่ขั้วบวกไฟหรี่นะครับ ทีนี้เส้นสีส้มนะครับเส้นสีส้มหรือเส้นสีเหลืองเนี่ย ต่อเข้าที่ไฟเลี้ยวนะครับ อันเดียว นะ อันนี้ดูท่าแล้วผมน่าจะได้ถอด กระจังหน้าออกก่อน เพราะว่า มันเสียบเข้าไม่ได้นะครับ นี่นะ แน่นมาก นี่นะครับเล็งเข้าไปหลอดไฟหรี่จะอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมครับตรงนี้หลอดไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้แต่อ่ามันจะอยู่ข้างหลังนะครับ มาครับมาดูขั้วไฟกันก่อน ตรงนี้จะเป็นขั้วไฟเลี้ยวนะครับเนี่ย ตรงนี้นะ เราต้องถอดตรงนี้ออก นะครับ แต่ขั้วไฟหรี่จะอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ไง ตรงเล็กๆสีขาวนี่นะครับตรงนี้ อันนี้มันจะเป็นไฟใหญ่ หรือไฟสูงนะครับที่อยู่ในโคมเดียวกันของไฟสูงมันจะมีไฟหรี่อยู่อันนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดเลย การถอดก็หมุนซ้ายต๊อกหนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับ ออกมาแล้ว อันนี้ไฟหรี่ นะ ทีนี้ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวเนี่ยก็หมุนซ้ายเหมือนกันนะครับ หมุนซ้ายต๊อกหนึ่งมันก็ออกได้เลยนะครับ เนี่ย ไฟเลี้ยว นะ ทีนี้เวลาต่อนะครับ ไฟเลี้ยวนี่สีเหลืองนะครับ อันดับแรกให้ กดปลั๊กออกก่อนนะครับ ขั้วปลั๊กแบบนี้นะครับ กดปั๊บแล้วก็ดึงได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ จะมีสองรูนะครับ เนี่ย นะ มีสองรู เราก็เสียบเข้าไปได้ขั้วลบกับขั้วบวกนะครับ มาดูชัดๆกันดีกว่านะครับ สายสั้นนี่จะเป็นของสายไฟหรี่นะครับ สายยาวเป็นของไฟเลี้ยวนะครับ สังเกตขั้วลบขั้วบวกนี่ก็คือ ขั้วลบนี่จะเป็นสายดำนะครับ ทุกเส้นทุกสายเลยนะครับ ขั้วลบจะเป็นสายดำ ขั้วบวกจะเป็นสายเหลืองหรือสายส้มก็ว่ากันไปนะครับ ตอนนี้ก็ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไฟเลี้ยวก็ใช้สายสีเหลืองนะครับ เข้าขั้วบวก นะ ก็ไฟหรี่ก็ ทั้งสองสายนะครับ อันนี้เสียบน่าจะไม่แน่นเท่าไหร่ เดี๋ยวคอยอ่าเดี๋ยวผมไปเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่ให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เปิดไฟหรี่ เทสไฟนะครับ ตอนนี้ไฟหรี่หรือว่าไฟหน้านะครับ มันก็จะมีไฟ ออกมาเป็นแสงสีขาวนะครับ ต่อไปไฟเลี้ยวนะครับ ออกทุกเม็ด นะครับนะ ต่อไปก็ได้เวลาติดตั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดกระจังหน้าตัวนี้ออกก่อน เพราะว่ามันจะติดได้ง่ายกว่ากันนะครับ ผมจะติดไปนี่ จากนี่ลงไปนี่ หลังจากที่ใส่เสร็จนะครับ ก็ ลองติดนะฮะ ติดให้เรียบร้อยตามสิ่งตามที่เราต้องการนะครับ นี่นะครับ ถ้ากลางคืนไฟหรี่จะเป็นประมาณนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวตอนประกอบเสร็จ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบเสร็จ ทุกอย่างครบนะครับ อันนี้เปิดไฟหรี่ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ
Like a Hellcat.
เดี๋ยวไปดูเปิดไฟเลี้ยวกันบ้างนะครับ
Coming like a hell.
โอเคนะครับ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ที่กำลังอยากจะติดไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วิธีการสั่งซื้อนะครับ หาได้ไม่ยากเลย search ไปที่ Lazada หรือ Shopee ก็ได้นะครับ พิมพ์ไปว่าไฟเลี้ยววิ่งนะครับ แค่นั้นเอง มันจะขึ้นมันก็จะขึ้นมาคู่ละประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาท นะครับ ที่ผมได้มานะ สั่งพอดีสั่ง ห้าจุดห้า พอดีก็มีส่วนลดแล้วก็ส่งฟรีด้วยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ